สวัสดีค่ะ คนเกิดวันเสาร์ คลิปนี้เป็นดวงโชคลาภของคุณค่ะ ดวงโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์ประจำปักหลังธันวาคม สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม มาลุ้นกันนะคะ จะเสริมโชคเสริมลาภของเราได้อย่างไร จะมีโชคลาภจากทางไหนบ้างนะคะ Strength นะคะ The Emperor โอ้ยดี สามเหรียญ อัศวินเหรียญ เก้าเหรียญค่ะ คำแนะนำพิเศษ สามดาบ โอเค ถือว่าชัดเจนว่า เอ่อ เรียกได้ว่าก็ดวงดีนะคะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์ปักหลังธันวาคมนะ ทำอะไรก็ดีไปหมด งานดี เงินก็ดีนะ งานดีมาจากตรงไหนบ้าง งานดีก็คือหัวหน้านะ หัวหน้าเจ้านายนะ ผู้บังคับบัญชาเห็นถึงความสามารถของคุณ อาจจะมีโชคมีลาภจากทางนั้น คือทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ หัวหน้าเห็น ผลงานคุณก็อาโอเค อาจจะพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้มีผลงานดีๆนะคะ ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ดูโอเค มีชื่อเสียงนะคะ เป็น เป็น เป็นเหมือนกับว่าได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนะคะ ถือว่าแบบว่าเออดีมากๆเลยนะ ในเรื่องของการเงินก็ดีเช่นเดียวกันนะ มีโอกาสได้เงินก้อนผ่านมือนะคะ เงินก้อนอาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่มาก คือมันเป็นเงินที่เอ่อไม่ไม่ได้โดดเด่นเรื่องเสี่ยงโชคนะคะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง มันจะโดดเด่นในเรื่องของเอ่อเงินจากการทำงาน แต่มันจะเป็นเงินแบบฟลุกๆหน่อยนะ เป็นเงินพิเศษ เช่นโบนัสนะคะ เป็นที่น่าพอใจเลยนะ เป็นก้อน เป็นก้อนโบนัสนะคะ เงินขั้นนายหน้า เอ่อ เงิน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ พวกเงินส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะ ค่าคอมมิชชั่นอะไรเหล่านี้ หรือเงินฟลุกๆอะค่ะ เงินที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้ คุณก็ได้นะ ถือว่าดีแบบเฟื่องเลยอะนะ เรียกว่า สะพัดมากๆนะคะ ทีนี้ที่บอกว่า <coughs> ในเรื่องของการเสี่ยงโชคมันไม่โดดเด่นนะ แต่ว่าเราก็ต้องลุ้นกันหน่อยใช่ไหมคะ ก็ในเมื่อดวงเรามันไม่ได้มีอะไรเสียหายนะ ก็ลุ้นกันหน่อย ซื้อลอตเตอรี่นะคะ ซื้อได้จากทั้งผู้หญิง ซื้อได้จากทั้งผู้ชาย แต่ขอให้หญิงและชายเหล่านั้นนะคะ เอ่อ เป็นคนที่ ภูมิฐานนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวดูดีนะ ดูดีไฮโซไฮซ้อหน่อย แล้วก็ดูภูมิฐานดูเป็นผู้มีอันจะกินนะ เออเนี่ยมันจะช่วยเสริมโชคลาภของเราได้ บ้านเลขที่ <coughs> บ้านเลขที่อาจจะเป็นบ้านเลขที่เรานะ ที่อยู่เราที่เราอยู่ในปัจจุบันนะ หรือเลขที่เอ่ออะไรที่มันเกี่ยวกับออฟฟิศที่ทำงานเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ได้ทั้งสองแบบแล้วแต่ว่าเราจะชอบหรือเราถูกใจเลขไหนนะ ทีนี้มีเคล็ดมีคำแนะนำพิเศษค่ะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้แบบว่าไปไปขัดโชคขัดลาภของคุณนะคะ สิ่งที่ขัดโชคขัดลาภคือคำพูดที่แรงๆ คำพูดไม่ดี อารมณ์ไม่ดี ความหงุดหงิดโมโหร้าย ใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจนะ หงุดหงิดโมโห นี่คือสิ่งที่จะขัดโชคขัดลาภ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเรื่องงานหรือโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชค ดังนั้นฝากคนเกิดวันเสาร์ คุณต้อง ท่องเอาไว้นะ <laughs> ฉันจะไม่หงุดหงิดใครนับตั้งแต่วันนี้เนี่ยที่คุณดูคลิปนี้ ฉันจะไม่หงุดหงิด ฉันจะไม่ด่าใคร ฉันจะไม่บ่นใคร ฉันจะไม่งอนใคร ฉันจะไม่ว่าใครเลย ใครทำอะไรฉันจะยิ้มนะคะ แล้วก็จะปล่อยวางไม่ถือสาหาความไม่โกรธเคืองใครนะ ห้ามพูดไม่ดีกับใครนะ ไม่ต้องไปพูดแบบเอ่อไม่ดีกับคนอื่นแล้วไม่คิดต้องไม่คิดไม่ดีด้วยนะคะ เออ ต้องควบคุมให้ได้ คือบางทีมันจะมีอารมณ์หงุดหงิดนะ คนเรานะ มีอารมณ์หงุดหงิด คือใครทำอะไรไม่ถูกใจเรา บางทีก็จะเผลอแบบว่าใส่อารมณ์โมโหร้ายอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างหรืออะไรก็ตามแต่เราควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ มันจะทำแบบว่า <coughs> จะได้ไม่ขัดโชคขัดลาภเรา แล้วก็จะช่วยเสริมให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะ อันนี้ฝากคนเกิดวันเสาร์ไว้พิจารณานะคะ เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะคะ ประจำปักหลังธันวาคม โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ มาเช็คดวงโชคลาภกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ